นี่เราจะเดินทางไปนากันนะทุกคน กลับมา มีคุณพ่อด้วย อืม ของพร้อมแล้วมีตะกร้า อาหาร เส้น พร้อมน้ำ <laughs> อืม เออ อ่อนเนี่ย พูดแหมพอกี่เร็วๆตัว ไอ้ป้าเหมียนโทรหามันอยู่ด้วยน่ะ ว่ะ ก็ <coughs> เราก็จะบันทึกไป นาตลอดทางนะคะ ว่าจะใช้กี่นาทีนะทุกคน กว่าจะถึงนานะคะ ลมแรงนิดหน่อยก็ โต้ลม ว่ะทางเนี่ย นี่ไม้ไผ่คุณพ่อจะไปสาน เอ่อซุมไก่นะฮะ สานซุมไก่อีกนะคะวันนี้ เอออากาศเย็นมากนะคะตอนนี้ หนทางตั้งแต่ออกจากบ้านก็คือไม่มีว่าแม่นหนทางขีดินแดงแล้วนะทุกคน นี้เราก็กำลังจะออกจากตัวบ้านนะคะ นี่ป้ายบ้าน นี่แล้วก็ออกจากตัวบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาด้านดัน ประมาณอีกครึ่งทางนะทุกคนถึงจะถึงนะคะ มายืน แล้วเราก็จะมาเลี้ยวทางนี้นะทุกคน เราก็จะเลี้ยวแล้วก็ จะเดินทางไปนะเรา เราเลี้ยวมาแล้วนะคะ เจ้าตันทางนะคะเมื่อกี้ นี่ก็จะเป็นกำแพงวัดนะคะ วัดหนองหมากแพว นี่อันนี้เป็นวัดนะ นี่เรามาถึงแล้ว เราก็จะเลี้ยวตรงนี้นะคะ นี่ก็เป็นทางไปนานะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ เสียงลมมันเสียงลมมันก็จะน้อยลงนะทุกคน พ่อก็จะขับช้าลงเพราะว่าถนนไม่ค่อยดีนะคะ มากับหัวเขาหัวออกอยู่มาแต่ นี่อันนี้ข้างบนนี่เป็นวัดนะคะ นาก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ วัดอยู่ข้างบน นี่ โอ้ นาอยู่ข้างล่างนะนี่ทุกคนเห็นไหมเขียวๆนั่นก็จะเป็นนา ของคุณพ่อทำแล้วก็ของ ยายสิบนะคะ ฮะ เออมันมาแล้วมันเห็นรถเข้ามา เออ <laughs> แล้วก็จะมีหมามาต้อนรับ เออแล้วก็จะมีหมา ชื่อว่าเจ้าเหลือง มาต้อนรับนะคะ มาแล้ว ดีใจนะ เมื่อวานนี้มันไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> เพราะว่า คุณพ่อทำกระเบื้องอยู่นะทุกคน นี่ ดีใจมากเลย <laughs> อืม เออ ถึงนาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ เออ นาแล้วนะคะ ก็จะมาเสียบแผงโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนี้นะหย่อน ปั๊มน้ำสูบน้ำใส่นาข้าวนะคะ